วันนี้ผมมาที่ วัดหนองแดงนะครับ พาแม่เขามา งานยกช่อฟ้าอุโบสถวัดหนองแดง ตำบลกระจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ วัดนี้ก็ ตอนเด็กๆผมก็มาทำบุญที่นี่ครับ ที่บ้านเกิดนะครับ ที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวัดหนองแดงนะครับวันนี้มีการยกช่อฟ้านะครับผม เดี๋ยวเราตามไปกันนะครับ แม่เดินไปละ
ท่านเลยนะครับนะโดยท่านท่านของท่านเจ้าภาพช่อฟ้าทั้งหกเจ้าภาพนะครับ ที่ ทำร่วมบุญร่วมกุศลกัน
วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับ
วันนี้
ของงานนะครับ
ท่านที่ได้เป็นเจ้าภาพก็จะได้ มีโอกาสได้ประกอบพิธี
ร้านขายของก็มีเยอะนะครับ
นะฮะ ทำยกช่อฟ้าขึ้นสู่นะฮะหลังคายอดโบสถ์ของเราซึ่งเป็นบุญอันสูงสุดเลยทีเดียวนะฮะ
เก็บภาพบรรยากาศที่วัดหนองแดงนะครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่าน
มีสร้างพระอุโบสถนะครับผม
ได้เข้าสู่กองอำนวยการนะครับเพื่อจะได้เตรียมความพร้อมนะครับในการเตรียมประกอบพิธีกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ
นี่
แม่แล้วก็เลยไปปิดทองลูกนิมิตด้วยนะแม่ เออตอนนี้ค่อยปิดทองลูกนิมิตแล้วนะ
เดินตามแม่ไปนะครับไปถึงไหนละ
อ้าวขอต้อนรับคณะศรัทธาบุญนะครับสายทานศรัทธาทุกท่านเลยนะครับนะฮะ ที่กำลังเดินทางมาเพื่อก้าวเข้าสู่สถานลานบุญของวัดหนองแดงของเรานะครับ และที่เต็นท์กองอำนวยการตรงนี้นะครับพี่น้องที่จะเข้าร่วมพิธีพี่น้องที่จะร่วมบุญร่วมกุศลก็ขอเชิญนะครับนะฮะนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยกันก่อนเนอะนะฮะเพราะว่าตอนนี้ทางคณะกรรมการของเราก็ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้รองรับคณะสายทานศรัทธาบุญทุกท่านที่ได้มีโอกาสเดินทางมาเพื่อร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดของเรานะครับนะฮะก็ขอต้อนรับทุกท่านทุกคณะนะครับนะฮะ
อยู่วัด ที่ศาลา นะครับ อ๋อแม่ไปอยู่ตรงนั้น
ที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกันในวันนี้นะครับขอทุกคนขอเชิญทุกท่านได้นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัย
สวัสดีครับ
ในเต็นท์กองอำนวยการที่ทางคณะกรรมการวัดหนองแดงของเรานั้น ได้จัดเตรียมไว้รองรับคณะพี่น้องท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ได้มีโอกาส
พี่ เดี๋ยวพา ไปดูกันนะครับ
จะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับก็ขอเชิญนะครับนะฮะ
ยังรอคนค่ะบดีแด้ยังเร็วเร็วเร็วเลยมาค่ะบดีแย่
นี่ครับอุโบสถวัดหนองแดงนะครับ
ขอต้อนรับนะคณะสถาบุญทุกท่านเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพนะครับทุกคณะทุกสายบุญนะ ที่เดินทางมาถึงยังสถานลานบุญของวัดหนองแดงของเราแล้ว ก็ขอน้อมรับสถาบุญของทุกคนทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับนะขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับนะเข้าสู่กองอำนวยการนะ เพื่อที่จะได้นั่งพักผ่อนรอเวลานะครับก็ขอเชิญนะครับนะ
แม่ไป อ๋อไปกุฏิเจ้าอาวาส
ณที่กองอำนวยการแห่งนี้นะครับนะก็เป็นสถานที่พักผ่อนร่มรื่นนะครับบรรยากาศร่มเย็นนะอากาศไม่ร้อนนะก็ขอเชิญนะครับนะ ทางคณะกรรมการของเรานั้นจัดเตรียมสถานที่ไว้รองคณะศรัทธาสาธุชนคนใจบุญที่ได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดของเรานะครับก็ขอเชิญเชิญนะฮะ
ทีวีสวัสดีครับเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปข้างบนนะครับ กุฏิเจ้าอาวาสนะครับ
ขออนุโมทนาบุญนะครับให้กับคุณแม่ละไมสิริโกใสนะครับร่วมบุญร่วมกุศล สะดวกที่ดินมาอีกหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาททำโรงกระเบื้องนะครับอีกหนึ่งร้อยคือจ้านะนางสุธรรมาโอ้ยพูดผิดพูดถูกนะ
ครับ
เห็นคนทำบุญเยอะจักเริ่มเพี้ยน <laughs> เออให้บรรลุกันไปเถอะ แหมเซไม่ได้เลยนะเซที่สามแขนจะช่วยกันค้ำพยุงไม่มีอ่ะ <laughs> อ้าวสาธุจ้ะ
อ้าว <laughs> มาทุกวันเลยนะ
มึงมาเหรอเนี่ย
ถึงมาไปอยู่
อาสาธุจ้ะขออนุโมทนาบุญสำหรับพี่น้องทุกท่านเลยนะ
มาหาเยี่ยมพ่อ ที่โรงพยาบาล
อืม
ครับนะ
<laughs>
ว่าไม่ค่อยไม่เห็นหน้าเลยว่า
ขอต้อนรับสายทานศรัทธา
เออ
ว่าเอออย่าง
บุญทุกคณะนะครับที่เดินทาง
ยายก็ไม่เห็นว่าว่าเอ้าว่าจะ
มา
เอาเขาไป
ถ่ายไป
จากหลายๆสถานที่ขอต้อนรับท่าน
โรงพยาบาลไง เอาไปอะไรอ่ะ
เอาไปให้เจ้าภาพ
เข้าสู่สถานลานบุญ
อ๋อ
ไปไปนู้น
ของวัดหนองแดงของเรานะครับเพื่อที่จะรอประกอบพิธีในพิธีการยกช่อฟ้า
อนุโมทนา <laughs>
โอ้นี่
อ๋อ
ใครอยากจะมีรายชื่อติดกระดิ่งติดระฆังแขวนช่อฟ้านะครับรายชื่อสวยสดงดงามมากเลยนะครับชื่อของท่านจะจารึกอยู่ที่กระดิ่งนี้ไปตราบเท่านานแสนนานเลยทีเดียวนะเอาใครที่จะเป็นเจ้าภาพกระดิ่งระฆังทองแขวนช่อฟ้า เอารีบมาจับจองเป็นเจ้าภาพประเดี๋ยวจะหมดโอกาสนะ เอาสาธุนะครับลูกละหนึ่งพันสามร้อยบาทเจ้าค่ะ เอาสาธุจ้า แม่ทำบุญกระเบื้องแม่ทำกี่แผ่นนี้แผ่นละศรัทธาถ้าแม่จะทำกี่แผ่น เจี๊ยบบอกจำไม่ได้อะแม่ใหญ่ <laughs> เจี๊ยบไปทำอะไรมาเจี๊ยบ <laughs> สาธุ โอ้ยถึงกับแม่ใหญ่บอกเจี๊ยบเองจำนามสกุลแม่ไม่ได้ <laughs> อ้าวสาธุอ่ะสวัสดีครับท่านประธานใหญ่เดินทางมาถึงเอาดูแลกันหน่อยกรรมการจ๋า เอาขอซองซองอยู่ตรงไหนกรรมการขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเลยด้วยความยินดียิ่งนะครับ
อันนี้ก็เป็น
ที่ท่านได้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดของเรานะครับนะ
พิธีนะครับรับพิธี
อ๋อคุณเสียเล็กคุณธีรกิจนะครับนะเออมาแล้วนะครับเมื่อสักครู่ อ่าปิยะเบญจรัตน์นะครับเมื่อสักครู่มาแล้วนะ ทำบุญ นะ
เอ่อติด
ขอกรรมการผู้หญิงนะครับนะเชิญครับ
ติดวัด ครับก็เป็นโรงเรียนนะครับบ้านหนองพวงนะครับ
สายบุญของเราด้วยนะครับนะช่วยกันนะครับคณะกรรมการทุกท่านเลยนะฮะ เอ่อตอนนี้ลมก็แรงด้วยนะครับนะฮะ
ครับเมื่อก่อนผมก็
อ่ะเดี๋ยว
เรียนที่โรงเรียนนี้นะครับ บ้านหนองพวง
โฉนดที่ดิน
ติดติดวัดเลยนะครับ
อ่ะอย่าเบี้ยครับ
สนามบอลโอ้
อาเชิญครับเขียนไปเลยเนาะ
อันนี้
<laughs> อาสาธุ
ตอนเย็นๆเล่นบอลนะครับ เมื่อ เมื่อก่อน อืมเดี๋ยวนี้ก็ นักเรียนน้อยลงนะครับ เขาก็ไปเรียนในเมืองกันเยอะ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โรงเรียน คนน้อยลง ครับก็ติดกับวัดนะครับ
ครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ กับ คุณธีรกิจนะครับปิยะเบญจรัตน์และครอบครัว ปัจจัยใส่ตู้เนาะ เอาที่ดินนะครับหนึ่งพันตารางวาหนึ่งวันนี้ใกล้จะถึงเวลา
วันนี้ก็
ทำไมลมพัดแรง
ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องกรชัยสร้างบ้าน
เนาะ
นะครับ
สาธุนะครับนะ
วันนี้ก็มาอยู่ที่ วัดหนองแดงนะครับทำพิธี ยกช่อฟ้านะครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ